โอเคได้ค่ะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวนิดนึงครับชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อกล้วยค่ะมาจากหาดใหญ่ค่ะ
น้อง น้องกล้วยนะครับน้องกล้วยวันนี้มารับบริการเสริมหน้าผากกับเราเนาะ
ค่ะ
สอบถามนิดนึงก่อนที่จะมาเสริมหน้าผากเนี่ยเคยไปทำอะไรกับหน้าผากมาก่อนหน้านี้มั่ง
คือก่อนหน้านี้เคยฉีดซิลิโคนเมื่อ10 ปีที่แล้วซึ่งสมัยก่อนตอนนั้นมันมีซิลิโคนอย่างเดียวเราก็เลยตัดสินใจยอมทำนะคะแล้วก็พอมาถึงยุคตอนนี้ค่ะมันมีเป็นใส่เพจ
อืม ซิลิโคน
อย่างถูกต้องตามกฎหมายใช่ไหมคะเราก็เลยคิดว่าแล้วอย่างหนึ่งคืออันเก่าเรามันเริ่มมีปัญหาแล้วเพราะว่ามันไหล
สลายไม่เท่ากัน
นะคะ
ไหลด้วย
เราก็เลยตั้งใจว่าจะมาแก้แล้วก็
อืม
ดูไว้หลายคลินิกมากค่ะแต่สุดท้ายก็มาดูที่นี่ตกลงที่นี่เพราะว่าเราคิดว่าที่นี่ น่าจะทำให้เราได้ดี
อ่าโอเค
ก็เลยตัดสินใจ
ก็จริงๆนี่วางแผนเพื่อมาแก้หน้าผากโดยเฉพาะเลยจากหาดใหญ่ใช่ไหม
โดย จากหาดใหญ่เลยค่ะ fly ตรงมาที่นี่เลย
อ่าแล้วพรุ่งนี้ก็จะบินกลับเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ
โอเคก็จริงๆตรงนี้คือ ตัดสินใจการที่ตัดสินใจมาเลือกที่ Banana Clinic มีเหตุผลอะไรบ้างครับ
หนึ่งคือเราดูจากความ เขาเรียกอะไรอะคะความเชี่ยวชาญเพราะว่า
ผลงาน
ผลงานนะคะจริงๆแล้วมันก็ทุกๆคลินิกก็เหมือนกันหมดอะนะคะแต่ว่าด้วยความที่เลือกที่คลินิกเนี้ยเพราะว่าเราดูจากความชำนาญของอาจารย์ซึ่งอาจารย์รับเคสแก้และก็ทำกับสาวสองเยอะเราก็เลยคิดว่าตรงเนี้ยเรามั่นใจกว่าเพราะว่าเราใช้จิตวิทยาคือพฤติกรรมทำซ้ำเราเห็นอาจารย์ทำซ้ำบ่อยๆกับเคสแบบเนี้ย
มีความชำนาญมากกว่าใช่ไหม
เราก็คิดว่าน่าจะชำนาญกับสาวสองและเคสแก้เยอะ
อืม
เราก็เลยคิดว่าตรงนี้ดีแล้วก็เรื่องราคานี่คือแบบ
เป็นตัวดึงดูดเลย
เราเคยไป consult ที่อื่นนะคะเป็นแสนถามว่า เรากล้าที่จะทำราคาสูงไหมกล้าแต่เราคำนวณเรื่องความสมเหตุสมผลแล้วอะไรหลายๆอย่างด้วย
โอเค
ก็อาจารย์ทำออกมาโอเคแล้วก็ราคามันจูงใจอะพูดตรงๆก็เลยเลือกที่นี่ด้วยค่ะ
อืมเป็นราคาเป็นที่ตั้งแล้วก็ดูผลงานคุณหมอเนาะ
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ดูความเชี่ยวชาญ
เรื่องระยะทางไม่มีปัญหาสำหรับเรา
ใช่
เนาะขอให้มันเจอคุณหมอที่ถูกจริตกับเราเราก็โอเคใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะอาจารย์น่ารัก
โอเคคือตอนนี้ของทางคลินิกก็จะมีราคาโปรโมชั่นสำหรับเคสงานแก้นะครับที่อื่นเราฟรีงานแก้ด้วยนะครับก็จะเฉพาะถึงภายในสิ้นปีนี้เท่านั้นนะครับก็ถ้าเผื่อใครสนใจก็
ค่ะ ค่ะค่ะ
สามารถที่จะ จองสิทธิ์ไว้ได้นะครับเก็บสิทธิ์ได้3เดือนนะครับราคาอยู่ที่ 16,900 นะครับฟรีงานแก้นะครับซิลิโคนสำเร็จรูปนะครับหรือถ้าเผื่อใครอยากได้เป็นซิลิโคนหล่อนะครับก็ปรึกษาได้นะครับของเราก็จะมีด้วยนะครับก็มีอะไรอยากฝากบอกเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจที่จะเสริมหน้าผากหรือฉีดหน้าผากอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรอยากแนะนำบ้าง
คือ ตัดสินใจที่เลือกที่นี่ก็หนึ่งอย่างที่บอกคือความเชี่ยวชาญของอาจารย์สองขอเสริมนิดหนึ่งพนักงานน่ารักค่ะน้องๆน่ารักแล้วก็คุยบริการดีนะคะแล้วก็พี่ต้อนรับดีค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือฝีมืออะค่ะมันหลักอยู่แล้วค่ะคือไม่ว่าจะราคาสูงหรือราคาถูก
อืม